บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงจิตภาวนา การอบรมจิต และ โดยตรง ตรัสสอน ให้ ปฏิบัติ อบรมจิตนี้แหละ เป็นหลักสำคัญ แม้ว่า จะได้ตรัสธรรมะโดยปริยายคือทาง เป็นอันมาก แต่ก็รวมอยู่ที่ จิตนี้เอง การถึงสรณะ คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง ก็ต้องถึง ให้ถึงจิตใจ จิตใจต้องถึง จะปฏิบัติในศีล ก็ต้องให้ถึงจิตใจ ในสมาธินั้น ตรัสเป็นจิตสิกขา อบรมจิตโดยตรง ปัญญา ก็ต้อง อบรมที่จิตใจนี้เอง ให้ธาตุรู้ของจิตใจ เกิดปัญญาคือความรู้อันถูกต้อง การปฏิบัติ แม้ในเบื้องต้น ก็ต้อง ให้ถึงจิตใจดังกล่าว ได้แสดงสรณะและศีล มาตามสมควร จึงจะได้จับ ในขั้นสติขั้นสมาธิ และปัญญา สืบต่อไป ด้วยอาศัย พระพุทธภาษิต ที่ตรัส ตอบแก่ภิกษุรูปหนึ่ง ภิกษุรูปนั้น ได้ เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า กราบทูลถาม ข้อที่พึงปฏิบัติโดยย่อ เพื่อว่า จะได้ ออกไปปฏิบัติอยู่ผู้เดียว พระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสสอน ซึ่ง มีความโดยย่อว่า ให้ปฏิบัติ ทำเบื้องต้น ในกุศลธรรมทั้งหลาย ให้บริสุทธิ์ อะไรเป็นเบื้องต้น ของกุศลธรรมทั้งหลาย ก็ตรัส ว่า ศีลที่บริสุทธิ์ดีแล้ว และ ทิฏฐิคือความเห็นที่ตรง สองข้อนี้ เป็นเบื้องต้นของกุศลธรรมทั้งหลาย แล้วตรัสต่อไปว่า อาศัยศีล ตั้งอยู่ในศีล พึงปฏิบัติ สติปัฏฐานทั้งสี่ โดยอาการ ทั้งสาม คือ ตั้งสติ กำหนดดูกาย กำหนดดูเวทนา กำหนดดูจิต กำหนดดูธรรม ในภายใน ในภายนอก ทั้งภายใน และภายนอก ดังนี้ ภิกษุรูปนั้น ได้ฟังพระพุทธโอวาทแล้ว ก็ได้หลีกออกไปปฏิบัติ อยู่ผู้เดียว ตามพระพุทธโอวาท ก็ได้บรรลุถึงธรรมะ สูงสุดในพุทธศาสนา คือเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง ในพระพุทธศาสนา ดังนี้ เพราะฉะนั้น พระพุทธโอวาทที่ตรัสสอน ไว้โดยย่อนี้ จึงถือเป็นหลักปฏิบัติ ของผู้ปฏิบัติธรรมะทั้งหลายได้ ข้อแรก ก็คือ ปฏิบัติ เบื้องต้น ของกุศลธรรมทั้งหลาย หรือในกุศลธรรมทั้งหลายให้บริสุทธิ์ คือปฏิบัติศีลให้บริสุทธิ์ ดี และทำความเห็นให้ตรง การปฏิบัติศีล ให้บริสุทธิ์ดีนั้น ก็ต้อง รักษาศีลให้ถึงใจ ไม่ให้ใจ คิดล่วงละเมิด แม้ว่า จะไม่ทำทางกายทางวาจา การไม่ละเมิดศีลทางกายทางวาจานั้น ศีลก็ไม่ขาด แต่ว่าถ้าใจยังละเมิดอยู่ ศีลก็ไม่บริสุทธิ์ดี แม้จะไม่ขาดก็ไม่บริสุทธิ์ดี เพราะฉะนั้น จึงต้องรักษาจิตใจนี้ ไม่คิดละเมิด ด้วยทำจิตใจให้สงบ เป็นปกติ เป็นจิตใจอันประกอบด้วยความสำรวม โดยมีสติสำรวมระวังอยู่เสมอ ดังนี้ ศีลจึงจะบริสุทธิ์ดี และ ข้อสอง คือทำความเห็นให้ตรง คือให้ ถูกตรง ต่อคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ต่อครองธรรม ไม่ทำความเห็น นอกทาง แห่งคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นอกครองธรรม ข้อนี้ เป็นข้อสำคัญคู่กันไปกับทำศีลให้บริสุทธิ์ดี และทั้งสองข้อนี้เองที่ตรัสว่า เป็นเบื้องต้นของกุศลธรรมทั้งหลาย หรือในกุศลธรรมทั้งหลาย ถ้าหากว่า ไม่มีสองข้อที่เป็นเบื้องต้นนี้ ท่ามกลางและที่สุด ของกุศลธรรมทั้งหลาย หรือในกุศลธรรมทั้งหลาย ก็มีขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้น จึงต้องมีสองข้อนี้เป็นเบื้องต้น การที่มาปฏิบัติ รักษาศีล เป็นคฤหัสถ์ก็ดี เป็นบรรพชิตคือผู้บวชก็ดี จะเป็นศีลห้าศีลแปด ศีล10ศีล227ก็ดี ก็เป็นการมาปฏิบัติ เบื้องต้นแห่งกุศลธรรมทั้งหลายข้อที่หนึ่ง ซึ่งการปฏิบัติในศีลนี้ ก็พึงปฏิบัติให้บริสุทธิ์ดี คือให้ถึงจิตใจ ให้จิตใจเป็นศีล ดังกล่าว การที่มา เล่าเรียน สดับตรับฟัง คำสั่งสอน ในพระพุทธศาสนาก็ดี อ่านหนังสือพระพุทธศาสนาก็ดี ก็เพื่อที่จะให้ มีความรู้ความเห็น ตรง คือถูกต้อง ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็กล่าวได้ว่า ถูกต้องตามคลองธรรม เพราะพระพุทธเจ้า ก็ได้ทรงสั่งสอนตามคลองธรรม คือทรงสั่งสอน ความจริงตามเหตุและผล หรือเหตุผลตามความเป็นจริง เช่นให้รู้จัก บาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ให้รู้จักสัจจะคือความจริง ที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงในอริยสัจทั้งสี่ และอริยสัจทั้งสี่นี้ ก็ได้ตรัสไว้ว่า เป็นที่รวมของกุศลธรรมทั้งสิ้นที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอน เมื่อ ทำความรู้ความเห็น ให้ถึงอริยสัจทั้งสี่ หรือกล่าวอีกอย่างหนึ่ง ถึงอริยสัจทั้งสี่ด้วยปัญญา หรือด้วยญาณทัศนะความรู้ความเห็น ก็เป็นอันว่า ได้ทำความเห็นให้ตรง แต่ว่าความเห็นตรงอันเป็นเบื้องต้น ของกุศลธรรมทั้งหลายนี้ ก็ไม่ได้มุ่งถึง อริยสัจทั้งสี่ ที่พึงถึง ด้วยปัญญา หรือด้วยความรู้ความเห็นอันเป็นระดับสูง แต่หมายถึง ระดับที่เป็นสามัญ รวมเข้าในเหตุผลที่เป็นสามัญ นั่นเอง เช่นว่า เหตุผลทางกรรมคือการงานที่กระทำทางกายทางวาจาทางใจ ที่เป็นอกุศล ที่เป็นกุศล หรือว่าที่เป็น บาปที่เป็นบุญ ที่เป็นคุณเป็นโทษ เป็นประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ กรรมที่กระทำทั้งปวง ที่เป็นส่วนดี คือที่เป็นกุศล เป็นคุณเป็นประโยชน์ ก็ให้เกิดผลดี ส่วนที่เป็นอกุศล ที่เป็นส่วนชั่ว เป็นโทษ ไม่เป็นประโยชน์ ก็ให้ผล ชั่ว และการปฏิบัติ ในศีลสมาธิปัญญา เพื่อวิมุตติคือความหลุดพ้นในพุทธศาสนานั้น พึงปฏิบัติอย่างไร วิธีไหน และการปฏิบัติ ในศีลสมาธิปัญญา เพื่อวิมุตติคือความหลุดพ้นในพุทธศาสนานั้น พึงปฏิบัติอย่างไร วิธีไหน ก็ต้องศึกษาให้มีความรู้ความเห็น ให้ตรง ตรงต่อคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ตรงต่อครองธรรม ข้อว่า ตรงต่อคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น ก็คือ พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้อย่างใด มีพระพุทธาธิบาย คือความประสงค์หรือความหมายเป็นอย่างใด ก็รู้ตรง ตามที่ทรงสั่งสอนไว้ ที่ว่าตามคลองธรรม นั้น ก็คือมีความรู้ความเห็น ในศีล ตรงต่อ ศีลจริงๆมีความรู้ความเห็น ในสมาธิตรงต่อสมาธิจริงๆมีความรู้ความเห็นในปัญญา ตรงต่อปัญญาจริงๆตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน หรือว่าตามพระพุทธาธิบาย การที่มา สดับตรับฟังคำสั่งสอน อ่านหนังสือธรรมะทั้งหลาย คิดพิจารณา ความหมายของธรรมะทั้งหลาย ก็เพื่อให้ มีความเห็นตรงดังที่กล่าวมานี้ เบื้องต้นนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญ ที่ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายจะต้องปฏิบัติ แล้วจึงตรัสสอนให้อาศัยศีล ปฏิบัติสติปัฏฐานทั้งสี่ ดังกล่าว และสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ ยังได้ตรัส แสดงไว้อีกว่าพึงปฏิบัติได้ สำหรับ ปุถุชน สำหรับ เสขบุคคล ซึ่งเป็นอริยบุคคล ตั้งแต่ขั้น โสดาบัน ขึ้นไปแต่ยังไม่ถึงเป็นพระอรหันต์ ตลอดจนถึงอเสขบุคคล คือพระอรหันต์ทั้งหลาย ทุกจำพวก ตรัสสอนให้ปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่ สำหรับ ปุถุชนหรือสามัญชน ที่ตรัสยก เป็นตัวอย่าง เช่นภิกษุใหม่ที่มาบวชไม่นาน ก็ตรัสสอนให้ปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่ ทำจิตให้ รวม มีอารมณ์อันเดียว เพื่อ ญาณ คือความ อย่างรู้กายเวทนาจิตธรรม สำหรับ อริยบุคคลที่ยังเป็นเสขะ คือเป็นโสดาบันบุคคล สกทาคามีบุคคลอนาคามีบุคคล ก็ตรัสสอนให้ปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่ เพื่อปริญญา คือ ทำความรู้รอบคอบ ในกายเวทนาจิตธรรม ส่วนพระอรหันต์ทั้งหลาย ก็ตรัสว่า ปฏิบัติสติปัฏฐานทั้งสี่ พราก จิตออกจากกาย เวทนาจิตธรรม จึงเป็นอันว่า สติปัฏฐานทั้งสี่นี้ เป็นข้อที่ ตรัสสอนให้ปฏิบัติ ด้วยกันทั้งนั้น ที่เป็น สามัญชน หรือเป็นภิกษุผู้บวชเข้ามาใหม่ ก็ตรัสสอนให้ปฏิบัติ เป็นอริยบุคคลที่เป็น เสขบุคคล ก็ตรัสสอนให้ปฏิบัติ ที่เป็น อริยบุคคล คันอเสขะ ผู้เสร็จกิจ เป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ตรัสสอนให้ปฏิบัติ แต่ว่า เพื่อผลต่างกัน สำหรับสามัญชนก็เพื่อญาณคือความรู้ กายเวทนาจิตธรรม เสขบุคคลก็เพื่อปริญญากำหนดรู้กายเวทนาจิตธรรมหรือรู้รอบขอบกายเวทนาจิตธรรมอเสขบุคคลก็เพื่อแยก จิตออกจากกายเวทนาจิตธรรม เพราะฉะนั้น สติปัฏฐานทั้งสี่นี้ จึงเป็นหลักปฏิบัติใหญ่ เป็นสมถกรรมฐานด้วย เป็นวิปัสสนากรรมฐานด้วย ต่อกันไป ที่เป็นสมถกรรมฐานนั้น ก็คือ ปฏิบัติ ทำจิตให้เป็นสมาธิ กำหนดกายเวทนาจิตธรรม ที่เป็นวิปัสสนากรรมฐานนั้นก็คือ ทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ในกายเวทนาจิตธรรม ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยสติ เป็นหลักใหญ่ในการปฏิบัติ หรือเรียกว่าสตินำหน้า เพราะฉะนั้น จึงเรียกว่าสติปัฏฐาน การจะทำสมาธิ ก็ต้องอาศัยสติ การจะทำ วิปัสสนา ก็ต้องอาศัยสติ เพราะฉะนั้น จึงได้เรียกว่าสติปัฏฐาน ที่ได้เคย แสดงแล้วว่า แปลกันง่ายๆว่าตั้งสติอย่างหนึ่ง สติตั้งอีกอย่างหนึ่ง ในขั้นปฏิบัตินั้น แปลว่าตั้งสติ และเมื่อ ปฏิบัติจน ตั้งสติได้ ก็แปลว่าสติตั้ง ที่แปลว่าตั้งสตินั้น เป็นขั้นปฏิบัติ ที่แปลว่าสติตั้งสติตั้งนั้น เป็นขั้นผลของการปฏิบัติ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน ให้ตั้งสติ ในกาย เวทนาจิตธรรม ทั้งสี่นี้ ก็รวมอยู่ ที่กายและใจ หรือกายและจิตของทุกๆคนนี้เอง รวมเข้า ก็คือตัวอัตภาพอันนี้ และที่เรียกว่าอัตภาพนี้ ก็เรียกตามสมมติบัญญัติ คือกายและใจ ของทุกๆคนนี้ ก็สมมติบัญญัติว่า เป็นอัตตา ตัวตน หรือเรียกว่าอัตภาวะหรืออัตภาพ ที่แปลว่าเป็น อัตตาตัวตน ภาวะก็แปลว่าความมีความเป็น เมื่อมารวมอัตตาเป็นอัตภาพ ก็แปลว่าเป็นอัตตาตัวตน และก็เรียกอีกอย่างหนึ่ง ตามที่ยึดถือว่าตัวเราของเรา อันอัตภาพ ซึ่งเป็นที่ยึดถือว่าตัวเราของเราดังกล่าวนี้ พระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสจำแนกแจกแจงออกไป หลายนัยยะ เช่น จำแนกแจกแจงออกไปเป็นขันธ์ห้า จำแนกแจกแจงออกไปเป็นอายตนะหก จำแนกแจกแจงออกไป เป็นธาตุ18จำแนกแจกแจงออกไป ย่อขันธ์ห้าเป็นนามรูป จำแนกแจกแจงออกไปเป็น สติปัฏฐานสี่ คือที่ตั้งของสติทั้งสี่ กายเวทนาจิตธรรม ตามควรแก่ การที่จะ เป็นกรรมฐาน สำหรับเป็นที่ตั้งสติ เป็นที่ตั้งสมาธิหรือเป็นที่ตั้งของปัญญาที่จะพิจารณา แต่อันที่จริงนั้นทั้งหมดนี้ก็รวมเข้า เป็นสมมติบัญญัติที่ว่าอัตภาพ ตัวเราของเรานี่แหละทั้งหมด ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป